เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่ามีวิธีอะไรกันบ้างที่เราสามารถเพิ่มเลเวลบัญชีตัวละครของเราให้มันไปเร็วๆได้มากที่สุด คลิปนี้มีคำตอบ เอาเลยครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม SummonersWar Chronicles กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ซึ่งใน part นี้นะครับ อย่างที่ต้นคลิปของเราได้ทำการเกริ่นไปนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือวิธีการเพิ่มเลเวลบัญชีของเรานะครับว่าเราสามารถเพิ่มเลเวลบัญชีเนี่ยด้วยวิธีอะไรกันบ้าง และสามารถหาได้จากไหนกันบ้าง ก่อนไปรับชมคลิปครับผมขอในคลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กดติดตามรบกวนฝากกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลย แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปด้วยครับอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าเราสามารถเพิ่มได้จากไหนกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูข้อดีกันก่อนว่าเหตุผลอะไรที่เราจะต้องทำการเพิ่มเลเวล skill ของเราในส่วนนี้นะครับซึ่งเลเวล skill ของเรานะครับมีสูงสุดอยู่ที่ 100 เลเวลสำหรับกิจกรรมทางแฟนเพจ summoners War Chronicles นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดันเลเวลถึง 30 เลเวลแล้ว สามารถแคปในหน้าต่างนี้นะครับและไปคอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมตามโพสต์นี้เลย เพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลจากตัวเกมนะครับในส่วนของรางวัลที่เราจะได้รับเมื่อเรา level up นะครับเพื่อนๆจะเป็นของรางวัลทางด้านล่างนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของตั๋วสุ่มกาชาทองหินอัปเกรดต่างๆแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับนั่นคือพวกเอฟเฟกต์เพิ่มเติมที่เพื่อนๆจะได้รับไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มช่องกระเป๋าเพิ่มช่องคลังเอฟเฟกต์การแลกเปลี่ยนแม้กระทั่ง EXP ในการฟาร์ม dungeon แต่ละครั้งนะครับจะถูกบวกเข้าไปด้วยครับของรางวัลในจุดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับและมันสามารถรับได้ถ้าเลเวลบัญชีของเพื่อนเนี่ยไปสูงขึ้น นอกจากของรางวัลที่จะได้รับแล้วนะครับ skill บัญชีที่จะเป็นจุดเพิ่ม CP ให้กับเพื่อนๆจุดนี้เหมือนกันเท่าที่ดูมาแล้วนะครับเลเวลบัญชีเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 100 ใช่ไหมครับส่วนพวกนี้เราสามารถน่าจะอัพเต็มได้ทั้งหมดนะแล้วเป็นจุดที่รวม CP ค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษเพราะว่ามันจะเป็นเอฟเฟกที่จะคิดเป็นค่าหน่วยแล้วก็ค่าเปอร์เซ็นต์มาเพิ่มเติมนะครับแต่ละสายอาชีพก็จะอัพที่แตกต่างกันเพราะยังไงแล้วสุดท้ายปลายทางของเราก็จะต้องอัพอันอยู่ดีนะครับอันนี้คือผลประโยชน์ของการอัพเลเวลบัญชีของเรานะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการที่เราจะเพิ่ม EP พวกนี้เราเพิ่มได้จากไหนกันบ้างต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่าเลเวลบัญชีครับมันจะเป็น EP ด้านสายนี้เนาะเวลาเราทำกิจกรรมต่างๆอันดับแรกเลยขอพูดในส่วนของสายเติมก่อนเพื่อนๆสามารถกดที่บวกนี้มันจะมีเหรียญตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นเหรียญที่ได้จากการเติมเนาะไว้เอาไว้ยัดนะครับการใช้เหรียญนี้มันจะใช้เยอะเป็นพิเศษตามจำนวน EP ที่ขาดไปนะเราขาดเท่าไหร่เหรียญนี้ก็เปรียบเสมือน 1 EP ในการอัพนะครับสายเติมเยอะหรือว่าเติมแพ็คต่างๆเก็บแพ็คทุกอย่างก็สามารถอัพเลเวลตัวนี้ได้เร็วเป็นพิเศษนะครับก็สามารถกดใช้ไปได้เลยอันนี้ในกรณีที่เป็นสายเติมนะครับส่วนต่อมานะสำหรับสายฟรีอย่างเราเนี่ยเราสามารถได้รับด้วยวิธีไหนกันบ้างครับ อันดับที่ 1 เลยนั่นก็คือการอัพเลเวล monster ของเรานะครับ การอัพเลเวล monster ยิ่งใครมี monster เยอะๆ หรือว่าไม่ได้ลอง scroll ส้มใช่ไหมครับ เรามี scroll เยอะๆครับ สามารถนำ scroll เนี่ยไปทำการสุ่ม summon ตัวละครในหน้าต่างนี้ หรือแม้กระทั่งการสุ่ม summon ธรรมดาก็ได้ครับ การสุ่ม summon ธรรมดาเพื่อนๆจะมีโอกาสได้รับ monster แต่ 1 ดาวจนถึงกระทั่ง 4 ดาว ตั้งแต่1ถึง4ครับ พยายามหา monster ที่เป็นตัวแรกไม่ใช่ตัวซ้ำให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะสามารถปลดหน้าต่างพวกนี้ได้นะครับเนี่ย3ดาว 4 ดาวนะครับ ส่วน 5 ดาวผมขอเล่าไว้ว่าอัพทีละตัวแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับการที่เอาทรัพยากรมาลงกับพวก 5 ดาว ที่จะต้องปั้นเฉลี่ยทุกตัวนะ 5 ดาวเอาไว้ลงกับตัวที่เราจะปั้นหลักเพียงแค่ตัวเดียวก็เพียงพอ step ต่อมาครับ ให้เราไปทำการอัพเลเวล monster ของเรานะครับเลเวล monster นะครับ มันจะแบ่งระดับตามนี้เนาะสำหรับการอัพเลเวล1เลเวลของ 5 ดาวครับ เพื่อนๆจะได้รับ EP 100 EP นะครับ การอัพเลเวลของ 4 ดาวจะได้เลเวลละ 50 EP การอัพเลเวลของ 3 ดาวจะได้ EP เลเวล 13 EP นะครับ มันจะไล่ลำดับตรงนี้ก็ 2 1 ตามลำดับไป ซึ่งถ้าจะให้คุ้มจริง 5 ดาวอัพแค่ตัวที่เราใช้ถ้าคุณจะเล่นจินไฟ คุณก็อัพแค่จินไฟตัวเดียวก็พอแล้ว ถ้าจะเอาวัตถุดิบทุกอย่างนะครับมาลงกับจินไฟ ซึ่งมันเยอะมากๆ แล้วเราสามารถกระจายวัตถุดิบไปใส่กับตัวอื่นได้ ถ้าคุณจะลง 5 ดาวทุกตัวนะ ซึ่งผมไม่แนะนำในส่วนนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาทำการลงกับตัวละครประเภทของ 4 ดาว 3 ดาว 2 ดาว 1 ดาวไปนะครับ อันนี้จะสามารถอัพได้ง่ายกว่าเนาะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะ เพราะว่าพวกนี้เราสามารถไปฟาร์มมาได้ แต่สิ่งที่ห้ามใช้เลยและเด็ดขาดนะครับ นั่นคือโพลิ่งฟ้านะครับ เนี่ยที่เป็น 5 ดาวที่ได้ EP เนี่ย อันนี้คือห้ามเด็ดขาดห้ามใช้เลย เก็บไปใช้กับตัว 5 ดาวของเราเท่านั้นนะครับ ที่เหลือคุณก็กดนี้ไป ถ้าเป็นระดับพรีเมียมนะครับ 1 ชิ้นในการอัพ 4 ดาวเพื่อนๆจะได้เลเวล 12 นะครับ ก็ลองคูณเอา 12 คูณ 13 อันนี้คือ EP ที่เราจะได้กับเลเวลบัญชีใช่ไหมครับ แล้วก็ลองใส่ไป อันนี้ลงทุนไป 2 ใช่ไหม 3 4 การอัพ 4 ดาวเต็ม 1 ตัวนะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้ขวดปกตินะครับ 14 ขวด แล้วก็ขวดพรีเมียม 18 ขวด อันนี้สามารถเลือกอัพได้ เพราะยังไงแล้วตัว4ดาวเราก็ต้องปั้นเพื่อใช้ลงหออยู่ดี ในส่วนของการอัพนะครับ พยายามอัพตัวที่เราคิดว่าเราจะต้องใช้งานในการไต่หอคอย ก็กดอัพไปเลย อันนี้ผมก็ต้องใช้ในการไต่หอคอยนะ เห็นไหม เมื่อเราอัพครับเลเวลบัญชีเราก็อัพเป็นเลเวล34 ก่อนที่เราจะไปเลือกอัพแต่ละครั้งครับ พยายามมาดูที่หอคอยกันเนาะว่าเราขาดตำแหน่งอะไรในแต่ละหอ ไม่ว่าจะเป็นหอไฟ น้ำ วายุ แสง มืด พยายามเลือกก่อน เพื่อที่จะได้ไม่เสียเปล่าในการที่จะต้องเอาทรัพยากรไปอัพตัวละครเหล่านั้นนะครับ ดูก่อนเนาะแล้วค่อยอัพ แล้วเมื่อกี้เราก็อัพขึ้นมานะครับเลเวลบัญชีเราก็ขยับขึ้น นี่ได้ของรางวัลขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ skill บัญชี ผมก็เลือกได้เลยว่าผมจะลงกับอะไรของเรา นี่เห็นไหม CP ก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาอย่างง่าย ๆเลย ต่อไปครับ เราต้องใช้ประมาณ 8,645 ใช่ไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะต้องมาเลือก monster ของเรานะตัวต่อไปที่เราจะปั้น ตอนนี้ผมยังขาดตัวหอไฟใช่ไหมก็จะมีตัวนี้นะครับตำรวจอิพิเคียนเราก็จะยังไม่อัพเนาะเราเอาไปอัพตัวอื่นดีกว่าที่เป็นตัว3ดาว เพนกวินลมเอา4ดาวก่อนเพนกวินลมเราได้ใช้เป็นตัวแท้งไม่ว่าจะเป็นการลงหอหรือแม้กระทั่งการเคลียร์ dungeon ก็ตามครับกดใช้ไปเลยแต่อันนี้เราจะไม่ใช้นะครับอันนี้ก็กดคลิกค้างไปปุ๊บเห็นไหม18กับ14เราก็ทำการกดอัพไปปุ๊บนี่อันนี้แค่เลเวล40นะครับเรายังไม่ได้ทำการทะลวงเลเวลอะไรเพิ่มเติมนะครับเห็นไหม ก็ได้ประมาณ 2,000 ถ้าอัพเลเวล40 ของ4ดาวนะครับ 2,000 โดยประมาณผมต้องอัพอย่างน้อยประมาณ4ตัวละครนะครับเพราะว่ามันใช้ประมาณ 8,000 ใช่ไหมผมก็หาอีก3ตัวละครที่เราจะเอามาอัพนะครับเพื่อนๆขอเป็น4ดาวที่คิดว่าจะได้ใช้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเป็น4ดาวที่ไม่ได้ใช้นะครับเอาไปมันจะค่อนข้างเปลืองของอันนี้ธาตุลมไปแล้วธาตุไฟเราไปแล้ว ธาตุน้ำไปละธาตุน้ำตัวนี้สักตัวละกันครับเป็นแมวน้ำก็อัพไปเลยได้ใช้ไหมอันนี้ดูทรงแล้วผมไม่น่าจะได้ใช้อะแต่ก็อัพเพื่อเอาเลเวลบัญชีเป็นหลักนะครับ ก็อัพไปบึ้มนี่ก็อัพไปละมาเดี๋ยวเราไล่เรียงอัพก่อนเอาเป็น4ดาวธาตุไหนก็ได้มีอะไรบ้าง นี่ได้ใช้นี่ได้ใช้อันนี้ได้ลงบอสนะครับได้ลงบอส อัพไปเลยอันนี้ได้ใช้ในการลง dungeon list นะครับแต่ว่าถ้าจะรู้ว่าตัวไหนได้ใช้บ้างก็เพื่อนๆสามารถไปดูทางด้านซ้ายล่างตรงนี้ได้นะครับในส่วนของส่งกำลังนะครับมันจะมีทีมบอกนะว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาเอาตัวสีดาวตัวไหนมาใช้บ้างนะครับถ้าใครมีการุด้าแสงก็ปั้นแสงได้นะครับนี่พวกสีดาวนี่ ก็ปั้นได้เนี่ยพวกเนี้ยปั้นได้หมดเลยอันไหนคิดว่าได้ใช้ปั้นตัวนั้นจะค่อนข้างคุ้มในการยัดในส่วนนี้ไปด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้เลเวลบัญชีเราก็ได้ทำการอัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราปั้นไปทั้งหมด4ตัวก็ได้ประมาณ1เลเวลแล้วเพื่อนสงสัยกันนะครับว่าไอ้วัตถุดิบที่ผมมีเนี่ยผมสามารถหาได้จากไหนต้องบอกอย่างนี้ครับว่าวัตถุดิบอย่างนี้จะได้ใน step ต่อไปนะครับจะเป็น step ที่3นั่นคือการเล่นตัวละครรองหรือว่าตัวเด็กของเรานะครับตัวละครในเกมมีทั้งหมด3ตัวให้เพื่อนๆเลือกในช่วงแรกใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นออเบียครีปและก็คีน่าในช่วงแรกครับเพื่อนๆสามารถเลือกตัวละครที่เพื่อนๆชอบไปได้หรือว่าใครอยากได้เวลง่ายๆก็จะแนะนำเป็นออเบียเมื่อเพื่อนเลือกตัวละครออเบียครับและเอาตัวละครเวลจนจบบทที่5เป็นที่เรียบร้อยแล้วการจบบทที่5ก็คือการเหลือ quest สำรวจที่เป็น quest ฟ้านะครับอันนี้ถือว่าเป็นการจบบทที่5นะและเพื่อนๆสามารถไปเล่นตัวละครรองของเพื่อนๆได้นะครับซึ่งไอตัวละครรองนะครับจะเป็นตัวละครที่เราสามารถได้รับทรัพยากรต่างๆเทียบเท่ากับตัวแรกที่เราเล่นเลยแต่เป็นการเดิน quest หลักกับ quest รองซ้ำอีกรอบหนึ่งแต่จะง่ายกว่าการลงในรอบแรกเพราะว่าเรามี monster มีทรัพยากรที่คลังมันรวมกันหรือว่าใครจะย้ายประดับเข้าคลังและให้ตัวรองไปรับประดับและมาใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับไอ้พวกนี้ก็สามารถโยกย้ายภายในตัวละครของเรานะครับเพราะสุดท้ายแล้ว end game จริงๆเราก็ต้องปั้นตัวละครทุกตัว สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยครับทรัพยากรมันไม่เพียงพอในช่วงแรกอยู่แล้วนะครับใช้วิธีนี้ในการฟาร์มและข้อดีของการไปเล่นตัวรองเพิ่มครับคุณจะได้รับเลเวลบัญชีไปในตัวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถได้รับเลเวลบัญชีไปนะครับผมก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเพิ่มเลเวลบัญชีที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้เพราะยังไงแล้วอนาคตมีอะไรให้ใช้อีกเยอะแน่นอนสำหรับ part นี้ครับถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ